ท่านผู้ชมครับเรื่องของ กรณีคุณพิธาเนี่ย แม้ว่าโอเคแหละจุดจุดหนึ่งถ้ากกต.ยกคำร้องอายุคำร้องไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่ากกต.เองก็ตั้งขึ้นมาในเรื่องของมาตราหนึ่งห้าหนึ่งนะครับเป็นแกนขึ้นมาว่าคุณพิธาเข้าข่ายหนึ่งห้าหนึ่งหรือเปล่า ถ้าพิจารณาแล้วเนี่ยคณะกรรมการที่เขาตั้งขึ้นมาสอบสวนแล้วสมมติมันตกไปไม่ได้มีประเด็นคิดว่าคุณพิธาไม่ผิดหนึ่งห้าหนึ่ง ก็มีคนไปคิดต่อว่า เอาแล้วถึงเวลาจริงๆพอกกต.รับรองคุณพิธาเสร็จสวที่เขารู้สึกว่าเขาไม่สบายใจสวที่เขารู้สึกว่าเขาอาจจะต้องคิดหนักเวลาเขาต้องไปโหวตเลือกคุณพิธาเป็นนายกเขาอาจจะรวมกันเสนอชื่อรวมกันนะฮะ แล้วก็เสนอศาลรัฐธรรมนูญให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบคุณสมบัติคุณพิธาได้หรือไม่ นะครับ วันนี้มีสวสองท่านออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับหนึ่งคนคนแรกคือคุณสมชายแสวงการ คุณสมชายแสวงการเนี่ยโพสต์ Facebook นะครับกับกรณีที่มีความสงสัยว่าสวเข้าชื่อกันหนึ่งในสิบ ยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้ชี้ขาดคุณสมบัติคุณพิธาได้หรือเปล่า นะครับสวสมชายบอกงี้บอกว่า กรณีที่เห็นว่ามีสสหรือสวมีปัญหาที่ต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ย มาตราแปดสิบสองเนี่ยให้สมาชิกแต่ละสภายื่นแยกกันฮะสสต้องเป็นผู้ยื่นเรื่องสส ส่วนสว ก็ยื่นเฉพาะเรื่องสว ขณะที่ในมาตราแปดสิบสองวรรคท้ายเนี่ยให้อำนาจกกต.ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ ดังนั้นเนี่ยสวสมชายบอกว่ากกต.เนี่ยมีอำนาจและหน้าที่ชัดเจนโดยตรงว่า เมื่อรับรองสสแล้วมีเหตุผลสงสัยว่าสสมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญน่าจะขาดคุณสมบัติ ก็เห็นว่ากกต.ก็มีหน้าที่ที่จะต้องไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้คำวินิจฉัยเป็นที่สิ้นสุด เพราะเป็นการต้องทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญที่บัญญัติเอาไว้ ถ้ากกต.ละเลย เกรงว่าอาจจะถูกยื่นดำเนินคดีมาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะ ก็อยากจะฝากความเห็นข้อเสนอมาด้วยความห่วงใย นะอ่ะข้อสรุปของคุณสมชายคือสวไม่มีสิทธิ์ไปยื่นตรวจสอบคุณสมบัติคุณพิธา แต่กกต.ต้องทำ ถ้ากกต.ไม่ทำ คนจะไปยื่นว่ากกต.เนี่ยเลี่ยงการทำโดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะครับโดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ นะฮะอ่ะไปดูสวอีกคนหนึ่งฮะสวดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมสวดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมก็โพสต์ Facebook แฟนเพจส่วนตัวเหมือนกันบอกว่าสวไม่สามารถไปร้องให้ศาลเนี่ย วินิจฉัยสมาชิกภาพของสสได้ เพราะ ประเด็นสมาชิกภาพของสส เป็นสิทธิ์เฉพาะสสที่เขาจะเข้าชื่อกันหนึ่งในสิบของจำนวนที่มี เพื่อร้องผ่านประธานสภา นะครับ แล้วก่อนถึงวันเสนอชื่อนายกเพื่อให้รัฐสภาลงมติให้ความเห็นชอบเนี่ย ถ้ากกต.จะส่งเรื่องที่มีการกล่าวหาว่ามีลักษณะต้องห้ามให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำพิพากษาได้ ก็ถือว่าจะเกิดความเป็นธรรมกับผู้ถูกเสนอชื่ออ่าเหมือนกันนะฮะ คุณดิเรกฤทธิ์เนี่ย ก็พูดเหมือนกันบอกว่าสวไม่มีสิทธิ์ไปยื่นตรวจสอบคุณพิธาพูดง่ายๆต้องให้สสเขายื่น แต่ให้ดีเนี่ย หลังจากรับรองแล้วเนี่ยรับรองสสแล้วเนี่ยก่อนจะ เลือกนายก กกต.ควรจะส่งเรื่องไปให้ศาลพิจารณาก่อนว่าคุณพิธาขาดคุณสมบัติหรือเปล่ามันจะเกิดความเป็นธรรมกับตัวคุณพิธาเอง นี่ นี่เป็น อีกหนึ่งความเห็นนะครับทั้งคุณสมชายทั้งคุณดิเรกฤทธิ์คืออ้าวเป็นว่าเห็นตรงกันว่าสวไปยื่นให้คุณตรวจสอบคุณพิธาไม่ได้ต้องเป็นหน้าที่ของสสเองเท่านั้นนะครับ อ่าตอนนี้หลายคนก็สวนี่เขาเงียบไปนานนะเขาเงียบไปสักพักแล้วเพราะหลายคนแบบเอ๊ะสวจะเอายังไงเพราะตอนแรกเนี่ย ตัวเลขที่ต้องการหกสิบกว่าๆนะครับจากสวเนี่ยนะครับ ในข่าวบอกว่าเอ๊ะรวมกันได้สัก ยี่สิบสามสิบ แล้วล่ะนะครับแล้วก็เงียบไปเลยไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยสวเขาจะเอายังไงแต่หลายคนก็บอกเอ๊ะบางทีก็ยังเชื่อใจไม่ได้เรียกว่าชั่งใจไม่ได้นะอย่าเพิ่งไปให้น้ำหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะสุดท้ายเนี่ยวันโหวตวันสุดท้ายเขาก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยน การโหวตมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนใจเหมือนกันนะครับแล้วอาจจะใช้ข้ออ้างบางอย่าง กับกรณีมาตราหนึ่งห้าหนึ่งที่จะไม่โหวตให้คุณพิธาก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ